สวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรวาทาลอต91 อ่านสารจากจักรวาลผ่านไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้เรามาทำนายดวงชะตาทั้ง 12 ราศีถึงคิวคนที่เกิดในราศีตุลนะคะ เพื่อนๆชาวราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมจนถึง 15 พฤศจิกายนหรือคุณนะคะผูกดวงชะตามาแล้วสถิตในลัคนาราศีตุลสามารถรับชมรับฟังได้นะคะ ไพ่เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงของใครเพียงคนเดียวนะคะ ณที่นี้ให้คุณมารับชมรับฟังไว้เป็นแนวทาง สิ่งไหนที่ใช่ สิ่งไหนที่ฟังแล้ว มันสามารถนำกลับไปใช้ได้นะคะ ให้คุณฟังไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของคุณนะคะ เราจะมาทำนายกันนะคะ ในลักษณะของดวงชะตาเรื่องการงานการเงินความรักโดยภาพรวมของคุณในอีกโค้งสุดท้ายนี้นะคะ 3 เดือนสุดท้ายก่อนจะสิ้นปีนะคะ ตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนะคะ 3 เดือนต่อจากนี้มันเป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยเพิ่มมากยิ่งขึ้นในเรื่องของ การแบกรับนะคะ ความรู้สึกแบกรับภาระในสิ่งที่คุณเคยทำในอดีตนะคะ มันส่งผลต่อตัวคุณนะคะ ต่อตัวคุณเองแล้วก็ต่อตัวของคนรอบข้างด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มันเหมือนกับว่าถ้าคุณเป็นคนที่จะต้องจัดสรรจัดการเรื่องคนในครอบครัวหรือตัวคุณเองนะมีภาระจะต้องดูแลใครนะคะในเรื่องหนี้สินในเรื่องการจัดการมรดกหรืออะไรนะคะ คุณก็อาจจะต้อง ทำในส่วนนี้อยู่นะคะ คือยังเป็นส่วนที่คุณยังต้องทำในลักษณะเดิมนะคะ อาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมาย แต่ว่าไพ่ดวงชะตาของคุณโดยรวมทั้งหมดขอบอกว่าค่อนข้างดีนะคะ ณ เวลานี้นะคะ อยากย้ายราศีมาอยู่ราศีตุลนะคะ เบื่อราศีพิจิกแล้วนะคะ คนอ่านไพ่คุณกำลังมีเรื่องโชคดีนะคะ จะเป็นในเรื่องทรัพย์สินมรดกของตัวคุณเอง แล้วก็เป็นในเรื่องการงาน การทำมาค้าขายนะคะ สิ่งที่คุณทำไว้เนี่ยมันกำลังจะเกิดผลนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของหลักฐานบ้านช่องนะคะ ได้เงินได้ทองบางคนเนี่ยมีโชคลาภมาจากสิ่งที่มันเป็นชื่อของคุณเอง เป็นส่วนที่เป็นของส่วนตัวของคุณหลักมันทำให้คุณน่ะได้เงินได้ทอง บางคนมีเกณฑ์เสี่ยงโชคได้เงินนะคะ บางคนโชคลาภณที่นี้เป็นในส่วนของการงานนะคะ คืองานมันได้เงินเพิ่มมากยิ่งขึ้น หรือถ้าคุณกำลังเพาะปลูกนะคะ ในเรื่องที่ดิน หรือทำบ้านจัดสรรหรือว่าเป็น คนที่ทำอะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ ช่วงนี้มันจะได้เงินเข้ามานะคะ ทำมาค้าขึ้นด้วยนะคะช่วงนี้นะ มันเหมือนกับว่าการเงินของคุณน่ะที่มาส่วนใหญ่ถ้าคุณจะได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือถ้าคุณจะมีโอกาสช่องทางหาเงินมากยิ่งขึ้นให้กับตัวเองอ่ะมันเป็นมาจากคำพูดมันเป็นมาจากการกระทำของตัวคุณเองนะคะช่วงนี้เหมือนคุณพูดอะไรก็มีน้ำหนักหรือพูดอะไรเนี่ยเหมือนดูเหมือนคนมีอำนาจวาสนาบารมีนะคะหลายคนอาจจะเชื่อฟังคุณแล้วก็ให้ความเคารพแล้วก็เป็นคนที่ ช่วงนี้เนื้อหอมนะคะในเรื่องการงานแล้วก็ในเรื่องคนรอบข้างเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าเชื่อมั่นในตัวคุณมากยิ่งขึ้นทำให้คุณเจอโอกาสที่ดีในเรื่องการงานแล้วเจอโอกาสที่ดีในเรื่องการเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยหลายคนเป็นคนที่มีเงินเก็บเป็นคนที่มีเงินหมุนเวียนเงินใช้ตลอดนะไม่ขาดมือนะคะแล้ว ยิ่งทำมันก็ยิ่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะในส่วนเรื่องของญาติพี่น้องแล้วก็คนในครอบครัวนะคะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางทีคุณอาจจะต้อง ชั่งใจตัวเองนิดนึงถ้าคนที่มีลูกถ้าคนที่มีบริวารลูกน้องนะ คุณจะต้องให้ความใส่ใจให้ความยุติธรรมกับตัวเขาหน้าที่นี้ก็คือ คุณจะต้องสอบถามความรู้สึกของเขาด้วยนะคะคุณอย่าบังคับเขามากเพราะอะไรก็ตามที่มันอารมณ์อร่วยหรือมันเป็นเหมือนกับ ความรู้สึกของคนที่เรารักแล้วเขามีความสุขเล็กๆน้อยๆบางทีการบังคับหรือการ ให้เขาเดินไปในทิศทางที่มันเป็นตัวของเราเองแล้วก็ในส่วนนี้ก็คือถ้าคนที่มีบริวาร คนที่มีลูกจ้างนะคะคุณก็อาจจะ เห็นอกเห็นใจเขามากยิ่งขึ้นหรือว่าให้เขาทำงานในส่วนที่มันสมควรกับเงินที่เขาจะได้รับหรืออะไรประมาณนี้มันจะยิ่งทำให้ตัวคุณเองเจริญ มากยิ่งขึ้นนะคะ สองใบนี้นะเหมือนว่าคุณทำอะไรมันก็จะได้ผลในลักษณะนั้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคำว่าชั่งใจนะที่เนี้ยเหมือนคุณก็ต้องทดสอบตัวเขาเช่นเดียวกันนะคะต้องปล่อย ให้เขาพิสูจน์ตัวของเขาเองว่าเขามีความสามารถพอไม่ว่าจะเป็นบริวารที่เป็นลูกเต้าหรือว่า ลูกน้องลูกจ้างของตัวคุณเองนะมีแนวโน้มว่าเขาเองเนี่ย จะทำให้ตัวคุณเองประสบความสำเร็จด้วยนะคะต้องซื้อใจเขาประมาณนี้นะคะ ญาติพี่น้องของคุณก็ไม่มีอะไรนะคะเขาอาจจะมี เรื่องไม่สบายใจเรื่องทุกข์ใจนะคะต้องการคำปรึกษาหรือให้คุณช่วยเหลืออะไรช่วงนี้ใส่ใจในสุขภาพของเขาบ้างนะคะแล้วก็มอง ดูไพ่ลักษณะของคนที่เกิดราศีตุลนะคะบางทีเรื่องที่คุณเป็นทุกข์เป็นกังวลอยู่ก็อาจจะเป็นเรื่องคนในครอบครัวญาติพี่น้องหรือคนที่คุณจะต้องรับภาระดูแลเขาหรือใส่ใจเขานะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณ คืออาจจะอยู่ในวงเวียนลักษณะนี้นะคะพระทักษะนะคะคือจะต้องรับ รับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันถาโถมเข้ามาจากคนรอบข้างอ่ะคุณเป็นคนเดียวที่จะต้องรับให้ได้นะคะแล้วก็ มันจะดีหรือมันจะ เป็นไปในทิศทางไหนอ่ะอันนี้มันขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะคะแล้วคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งนะใจแข็งอยู่แล้วราศีตุลนะคะอดทนมุ่งมั่นนะคะคุณผ่านมันไปได้อยู่แล้วแล้วก็ก่อนจะสิ้นปีเนี่ยคุณมีโอกาสดีๆที่จะได้ รับสิ่งดีๆในชีวิตด้วยนะคะมันเหมือนกับว่าพาทักษะมัน เป็นเวลาที่เราอดทนมามากพอแล้วสำหรับอะไรบางอย่างมันก็จะมีผลตอบแทนในสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะให้กำลังใจตัวเองให้มากๆนะคะ สำหรับอุปสรรคของคุณนะมองว่าหลายคนก็จะเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะบางทีอาจจะมีเรื่องระหองระแหงทะเลาะเบาะแว้ง หรือบางคนเนี่ยเป็นในขั้นถึง เห็นไพ่ไหมคะรักสามเศร้านะคะเพื่อนๆ รักสามเศร้าก็ได้นะคะนางโมรานี้นะคะแล้วก็อุปสรรคศัตรูที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือความรู้สึกของตัวคุณเองบางครั้งเนี่ยคุณมีทิฏฐิมากเกินไปกับปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นนะคะถ้าคุณยอม ลดทิฏฐิหรือยอมอะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ทุกๆฝ่ายสถานการณ์ดีขึ้นนะมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ สิ่งที่มันผ่านไปแล้วคุณก็อย่านำมาใส่ใจอย่าคิดมากนะคะปล่อยให้มันผ่านไปนะคะเพราะชีวิตคุณกำลังจะเจอเรื่องที่ดีๆเข้ามาแล้วให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยถ้าโสดอยู่หรือมีปัญหาเรื่องความรักสามเศร้าจบความสัมพันธ์ไปแล้วหรือห่างกันมามีโอกาสเจอคนใหม่ด้วยนะคะเพื่อนๆต้องให้กำลังใจตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอุปสรรคน่าจะเป็นในเรื่องของการเงินที่มันมีการฉ้อโกงการหยิบยืมเงินหรือการเงินที่ไม่ได้คืนหรือในเรื่องการลงทุนที่เพื่อนๆอาจจะต้องเสียไป นะคะในเกณฑ์ประมาณแบบนี้นะคะให้คุณระวังไว้ด้วยนะคะ พระนางสุรสวดีนะคะเป็นในส่วนของคู่ครองนะคะเราพูดสำหรับคนที่มีคู่ก่อนนะคะคนที่มีคู่ชาวราศีตุลนะคะคนรักคู่ครองของคุณเป็นคนที่พูดจาดีวางตัวดีนะคะเป็นคนที่รักครอบครัวหลายคนเนี่ยเป็นพ่อบ้านแม่บ้านด้วยนะคะเป็นคนที่ใส่ใจแล้วก็เป็นห่วงคนในครอบครัวเป็นห่วงตัวคุณมากด้วยถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกเท่าที่ควรพระนางสุรสวดีบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำให้เนี่ยเขาทำให้คุณด้วยความตั้งใจนะคะ มีระเบียบด้วยคนคนนี้นะคะเป็นคนมีวิชาเป็นคนมีความรู้มีความสามารถนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เติบโตนะคะถ้าเพิ่งจะคบกันเพิ่งจะตัดสินใจเป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานกันใหม่ๆก็อยู่ในเกณฑ์ที่ความรักนะคะยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีถึงแล้วก็สุดท้ายเป็น10ถ้วยนะคะ ไม่ทราบว่าเห็นไพ่ไหมนะคะ คือไพ่มันเยอะไปอาจจะเฉลี่ยแล้วมองเห็นไม่ค่อยชัดขออภัยด้วยนะคะ10ถ้วยใบนี้นะคะ คือมันเป็นความรักที่มั่นคง เป็นความสัมพันธ์ที่มันคุณตกลงปรงใจแล้วอะค่ะ ว่าจะตัดสินใจอยู่ร่วมกัน บางคนก็อาจจะมีการแต่งงานสิ้นปีนี้ก็ได้นะคะ บางคนนะคะ เป็นคู่รักที่อาจจะแต่งงานมานานแล้ว แต่ความสัมพันธ์เหมือนความรักที่แบบ ก่อตัวขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นความรู้สึกใหม่ๆนะ เป็นสิ่งดีๆที่หยิบยื่นให้กันนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะ ความสัมพันธ์ของคุณนะอาจจะมีเรื่องคนอื่นเข้ามานะคะ อันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ Nine of Cups อาจจะเป็นความรู้สึกดีๆที่มาจากคนอื่น คนราศีตุลนะคะ คนที่มีเสน่ห์นะคะ คุณอาจจะมีคนสนใจคุณนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วก็ไม่แนะนำนะคะ ในส่วนของคนโสดหรือว่าคนที่มีตัวเลือกคนคุยนะคะ อย่างที่บอกคือคุณอาจจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่า หรือเป็นความรักที่ถ้ามีพระสังฆราช น่าจะเป็นคู่แท้คู่บุญบารมี หรือเป็นคนที่ มันมากับสิ่งที่ดีค่ะ บางคนอาจจะเป็นพ่อพระแม่พระที่คุณไม่เคยพบไม่เคยเจอก็ได้ อยู่ดีเขาก็มาจีบคุณ อยู่ดีเขาก็มาสนใจคุณแล้ว มันเป็นความรักที่มันพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาสนใจชาวราศีตุลนะคะ ก่อนสิ้นปีนี้อยู่ที่ว่าตัวคุณเองจะเปิดโอกาสนั้นหรือไม่นะคะ หรือคนคนนี้ นะคะ ในสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาเนี่ย มันจะใช่สำหรับคุณหรือเปล่านะคะ อยู่ที่คุณจะเปิดใจหรือไม่นะคะ แล้วหลายคนคนโสดก็อย่างที่บอกโมรานะคะ คือมันเป็นความสัมพันธ์รักสามเศร้า เป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย อาจจะต้องสู้ในความสัมพันธ์นะ บางทีมันอาจจะว่า บางทีคุณคิดว่าอาจจะเป็นคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะไม่ได้ดั่งใจนึกคุณ จนคุณเสียความรู้สึกหลายครั้งหลายคราวนะคะ คุณมีโอกาสที่คุณจะเจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ต่อไปนะคะ พระโคนนทินะคะ คุณอาจจะไม่มีอาการเจ็บป่วยอะไรมากมายนะคะ บางคนก็อาจจะแค่ปวดขาปวดข้อปวดหลังธรรมดานะคะ แล้วก็ในเรื่องสายตาของคุณนะคะ บางทีสายตาผ้ามัวมองอะไรไม่ชัด มีการตัดแว่น มีการดูแลสายตาให้มากยิ่งขึ้นก็จะดีนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีในเรื่องการใช้กำลังพละกำลังแรงกายนะคะ ระวังในเรื่องของ ปวดข้อปวดเส้นเอ็น อาการพลิกนะคะ จากการทำงานหนักด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าคุณป่วยหรือเป็นอะไรคุณจะไม่ชอบทานยา อาจจะเป็นประมาณว่าคนที่ไม่ชอบทานยาดื้อยานะคะ คือกินแล้วยืดดื้อยาก็ได้ หรือเป็นคนที่ไม่ชอบไปหาหมอนะคะ รอให้ตัวเองเป็นมากๆ อันนี้เพื่อนๆต้องระวังไว้ด้วยนะคะ ท้าววิรุฬหกในส่วนความสุข ความสมหวังของตัวคุณนะคะ มันเป็นความสุขที่มันมาพร้อมกับความวิตกกังวลตลอดนะคะเพื่อนๆจะต้องปล่อยวางให้มากยิ่งขึ้นบางทีสิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่ได้เป็นอะไรมากคืออาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย อย่าเพิ่งวิตกกังวลไปก่อนเพราะความสุขที่คุณได้รับ จริงๆแล้วนะคะมันอาจจะปนกับสิ่งนี้จึงทำให้คุณเหมือนกับเป็นคนที่มีเรื่องวิตกกังวลตลอดเลยพยายามหาเวลาพักผ่อนหาเวลาดูแลตัวเองนะคะแล้วก็พยายามทำในสิ่งที่มันคลายเครียดอะไรก็ตามที่คุณทำแล้วคิดว่ามันไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากหรือมันไม่ได้รบกวนอะไรใครมากแล้วคุณมีความสุขให้คุณหาเวลาดูแลตัวเองใส่ใจหาความสุขในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ มันเหมือนกับว่าเพื่อนๆทำงานอะหรือแบกรับภาระหรือว่าทำอะไรมากจนแบบ ไม่ค่อยได้สนใจความต้องการหรือความรู้สึกที่ทำให้ตัวเองมีความสุขจริงๆอะอาจจะใช้เวลาไปกับหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะ เพราะบางคนชีวิตคุณอาจจะยุ่งวุ่นวายช่วงนี้ก็ได้นะคะไหนจะต้องภาระไหนจะต้องเรื่องการงานที่มันค่อนข้างเหนื่อยนะคะ คือมันเป็นเหมือนกับความสุขที่มันปนมากับความกังวลน่ะนะคะ เรื่องการงานนะคะก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะแค่ให้เพื่อนตั้งใจทำให้มากยิ่งขึ้นพยายามเขาเรียกว่าอะไรทำอย่างจริงจังนะคะแล้วเวลาทำอะไรหลายๆอย่างทำเผื่อเลือกนะคะบางทีมันอาจจะไม่ตรงเป้าหมายกับที่เราตั้งใจจริงๆนะคะดูให้การงานของคุณนะคะ1เหรียญ The World แล้วก็6ไม้เท้ามันเหมือนกับว่าเพื่อนๆทำในสิ่งนี้แล้วสักพักหนึ่งเราคิดว่า อันนี้อาจจะดีกว่าไหมอาจจะมีการเปลี่ยนบ่อยหรือบางคนน่ะใส่ใจตั้งใจทำในส่วนนี้จริงๆนะคะแล้วก็อาจจะทำหลายๆอย่าง พร้อมกัน จนบางทีมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ใส่ใจไม่ได้หนักแน่นในสิ่งนี้จริงๆนะคะแล้วมันเหนื่อยด้วยนะมองแล้วเหมือนคุณทำเหนื่อยแล้วคุณ คือบางทีมันเหนื่อยมากมันก็ทำให้งานของเราไม่มีประสิทธิภาพคุณต้องดูในส่วนนี้ด้วยนะคะ เรามาดูไพ่การงานเพิ่มดีกว่านะคะ หวังว่าคุณคงจะเห็นไพ่นะ เนี่ยค่ะมันเหมือนว่าเป็นโอกาสดีแล้วล่ะโอกาสทองเนี่ยเรื่องการงานของคุณเนี่ย เรื่องการงานของคุณเรื่องการเงินของคุณกำลังมาพร้อมกับสิ่งบางอย่างที่คุณตั้งใจหรือคุณลงทุนไว้ทำไว้นะคะทำอย่างมุ่งมั่นทำ อย่างตั้งใจนะคะประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับ The World นะคะกำลังจะได้สิ่งที่ดีตอบแทนมาบางคนก็อาจจะเป็นการ ค้าขายการเพาะปลูกพืชอะไรสักอย่างหนึ่งหรือการลงทุนในสื่อออนไลน์หรือว่าการทำงาน เดิมงานประจำของคุณนะคะ หรือว่าทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะเริ่มต้นไปสู่สิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้เงินได้ทองนะคะ มีโอกาสทำหลายอย่างก็ประสบความสำเร็จทั้งหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ถึงจุดสูงสุด ทำให้เพื่อนๆเหนื่อยและบางทีท้ออยากจะเปลี่ยนไปทำตัวนี้อยากจะไปทำตัวใหม่นะคะ พระอรุณเทพบุตรมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเดินหน้าต่อไปอย่างมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็เดินหน้าไปพบกับความสำเร็จแสงอรุณนะคะ สองใบนี้นะคะ เพื่อนๆกำลังมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตรีบคว้าไว้รีบทำรีบตั้งใจนะคะ อย่ามัวคิดถึงอดีต อย่ามัวคิดถึงสิ่งที่ทำให้เรา toxic สิ่งที่ทำให้เราเป็นวิตกกังวลนะคะ สิ่งนั้นเราไม่จำเป็นไม่ควรที่จะกลับไปใส่ใจนะคะ เพราะว่าชีวิตคุณกำลังจะเจอสิ่งที่ดีๆนะคะ ต่อไปเรามาพูดถึงในส่วนของการเงินนะคะ การงานของคุณดีมากเลยนะคะ การเงิน Chariot King of Swords นะคะ แล้วก็10เหรียญ มันเป็นการเงินที่ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องมีการวิ่งเต้นนะ มีการติดต่อประสานงานหรือบางคนน่ะ เป็นการเงินที่คุณใช้ซื้ออะไรใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะ สิ่งของใหม่ๆอะไรที่คุณต้องการนะคะ มีแนวโน้มว่าสิ่งนั้นน่ะมันจะเป็นเงินต่อเงิน บางคนได้ยานพาหนะมาหรือได้โอกาสที่เดินทางแล้วคุณน่ะ ได้เงินได้ทองนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะต้องประหยัดหน่อยนะคะ ถ้าคุณไม่ประหยัดก็อาจจะเกิดปัญหาเงินไม่พอใช้นะคะ King of Swords ณ เวลานี้แต่มันเป็นปัญหาที่คุณสามารถคลี่คลายไปในสถานการณ์ที่ดีขึ้น แล้วมองว่าช่วงหลังๆเพื่อนๆอาจจะมีเงินให้ใช้มากยิ่งขึ้น หรือมีเงินเข้ามาให้คุณพอจับจ่ายใช้สอยในการที่จะซื้อสินทรัพย์ หรือว่าทำอะไรที่มันเป็นการต่อยอดธุรกิจของตัวคุณเองเนี่ย นะคะ ได้อีกเยอะเลย ได้อีกมากเลยนะคะ หลายคนที่เกิดราศีตุลเนี่ยคุณเป็นคนที่เก็บเงินเก่งด้วยนะ หลายคนคุณมีเงินเก็บนะคะ แล้วก็มีเงินใช้หมุนเวียนนะคะ คุณใช้จ่ายเงินเป็นมากยิ่งขึ้นนะประหยัดนะคะ บางทีมันจะเกินไปแล้วคุณก็จะหยุดใช้ หรือว่าจะใช้อย่างที่แบบมันพอเพียงด้วย จึงทำให้เงินคุณยังมียังคงไปได้นะคะ หลายคนมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามาด้วยนะคะ ยิ่งสู้ยิ่งฝ่าฟันยิ่งตั้งใจนะคะ คุณก็ยิ่งจะมีเม็ดเงินมีโอกาสดีๆในเรื่องการงานเข้ามานะคะ แล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสเจอคนที่เป็นพ่อพระแม่พระหรือเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะดีแบบที่คุณไม่เคยคาดฝัน หรือเป็นคนที่คุณอาจจะรู้จักเขาอยู่แล้วก็ได้นะ มีแนวโน้มว่าตัวเขาอาจจะเป็นเด็ก หรือเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ แต่ไพ่ใบเนี้ยมองว่าเขาน่าจะแก่กว่าคุณนะ มีอายุมากกว่าคุณนะคะ อาจจะเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนคุย หรือเป็นคนที่ให้กำลังใจหรือให้โอกาส ที่ดีต่อคุณก็ได้นะคะ ในลักษณะกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับการรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน